เราก็จะมาบำรุงหน้าของเรากันนะคะ นี่ ต่อด้วย พฤกษาทิพย์ค่ะพฤกษามงคลเนาะ เหยาะประมาณเหรียญ10นะคะ ตัวนี้ ต้องบอกว่าพอเรานำร่องด้วยละอองทิพย์เนี่ยนะคะผิวเรามันก็จะเหมือนว่ารูขุมขนก็จะเปิดรับครีมได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตัวพฤกษาทิพย์เนี่ยจะไปนำร่องทำให้ครีมบำรุงของเรายิ่งเห็นผลไปกันใหญ่เลยนะคะแล้วก็ตามด้วยตัวที่ทำให้หน้าแข็งแรงนะคะ Divo Butter Serum นั่นเอง ทาไปรู้สึกถึงการขอบคุณด้วยนะผิวพรรณของเราที่เขาแสนสวยงามเหลือเกินค่ะตัวนี้นะคะ Love Skin ตัวนี้ค่ะจะช่วยดูแลนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำของเรานั่นเอง ทำให้ผิวกระจ่างใสด้วย ใส่ลงบนฝ่ามือแล้วถูแล้วทาลงไปเนี่ยนะคะจะทำให้รูขุมขนเราเปิดรับครีมได้ดีมากความอุ่นๆบนมือดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะรูขุมขนกระชับแล้วก็ จุดด่างดำรวมถึงผิวดูเนียนขึ้นนะคะกลางวันทาบางๆพอนะคะ